นี่ค่ะ ถั่วหรั่งนะคะ นี่ค่ะ เป็นเม็ดแบบนี้เลย ร้อนๆอย่างนี้เลยค่ะ สามารถที่จะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะกับโฮ coco food นะคะ อาหารง่ายๆสามารถทำทานได้เองนะคะ วันนี้เรามี เมนูมานำเสนอเป็นถั่วหรั่งต้มนะคะ คือลอง search ดูเลยถั่วหรั่ง อันนี้มันมีแต่ที่ใต้อะค่ะ ปลูกแต่ที่ใต้ตอนนี้ ลองดูนะคะ มันจะเป็น พืช ท้องถิ่น ของภาคใต้เท่านั้นนะคะ อันนี้เราตอนนี้เราได้มาส่งมาในขุดมาใหม่ๆเลยจากดิน เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปล้างให้สะอาดทำความสะอาด ถั่วหรั่งนี่ทำอะไรได้บ้าง ต้มใส่เกลือค่ะทานอร่อยมาก แล้วก็ หรือว่าจะต้องแกะเม็ด แล้วก็เอาไปทำเป็นบวดเหมือนคล้ายๆ แกงบวดอะค่ะ ก็ใช้ทำได้ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาต้มเกลือธรรมดาง่ายๆ ลองดูกันนะคะ ไปเริ่มล้างกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะมันเป็นถั่วที่ปลูกในดินนะคะ เป็นถั่วใต้ดินก่อนเลยใช้เวลาล้างต้องล้างให้สะอาดเลยเพราะว่าเปลือกมันบางมากค่ะ ถ้าเกิดเราล้างไม่สะอาดเวลาเราต้มอะค่ะ ดินมันจะเข้าไปในนี้ด้วยนี่เดี๋ยวเราจะแกะเม็ดให้ดูก่อนนะคะ ถ้าเป็นเม็ดดิบปอกไม่ค่อยออกเพราะว่ามันยังสดมากค่ะเดี๋ยวต้องนี่เนื้อในมันเป็นอย่างนี้เลยค่ะเห็นไหมคะ เม็ดแบบนี้ นี่ถ้าจะบวชก็เอาแต่เม็ดอย่างเงี้ยไปบวชแต่ว่าอันเนี้ยเราจะต้มเราก็ต้มทั้งเปลือก เวลาล้างนะคะ คือดินพวกนี้ค่ะ ใส่น้ำเข้าไปเยอะๆเลย แล้วก็ถูอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ดินมันจะออกมาเลย นี่เลย ถ้าตัวช่วยของเรานะคะ วันนี้ก็คือขยำกับอันนี้เลยค่ะสกอตไบรท์ค่ะ คลุกให้ทั่วเลย แล้วก็ล้างไปเรื่อยๆล้างหลายๆน้ำขยำดินพวกนี้มันดูเหมือนจะติดเยอะ แต่ไม่จำเป็นต้องทำทีละอันอย่างนี้เลยนะคะ ขยำแค่คลุกๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องหลายน้ำหน่อยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวพอเราล้างได้สักให้ดินพวกนี้ออกหมดก่อนแล้วเราก็ค่อยมาล้างกับเกลืออีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตอนต้มเราใส่เกลือแค่เล็กน้อย นี่ค่ะ ล้างไปเลยล้างไปเรื่อยๆเลยมีกระมังใหญ่ๆใช้กระมังใหญ่ๆได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนหลายน้ำหน่อยค่ะ อันนี้ด้วยความที่สดมากค่ะ บ้านเราปลูกเองแล้วเขาก็ส่งมาให้อย่างสดๆเก็บมาสดๆเลยเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดบางทีเราซื้อที่เขาต้มแล้วมันอาจจะแบบว่าเหี่ยวกว่านี้หน่อยแล้วนะคะ อันนี้คือยังสดมากๆเลย นี่ค่ะ พอได้น้ำหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนน้ำเลยค่ะ อันนี้เราล้างมาสัก 3-4 น้ำแล้วนะคะนี่ค่ะ มันจะเริ่มขาวขึ้นแล้ว ต้องล้างไปจนกว่าจะน้ำเป็นสีขาวเลยค่ะ ถ้าไปใส่กระมังใหญ่หน่อย ฉีดน้ำที่เป็นแบบข้างนอกอะค่ะ ก็จะเร็วหน่อย แต่นี่พอดีเราล้างในครัวมันก็จะ ภาชนะเล็กหน่อยค่ะ เดี๋ยวมาดูน้ำถัดไปนะคะ นี่นะคะ ล้างจนน้ำไม่มีเศษดินอยู่แล้วอะค่ะ และ ตัวที่เราขยี้มันก็จะหลุดออกจากเปลือกนะคะ นี่ค่ะ พอตอนที่เราน้ำสุดท้ายที่เราจะยกขึ้นนะคะ ใส่เกลือลงไปขยำขยำเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรายกขึ้นไปต้มกันเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะล้างจนน้ำเราเป็นสีขาวเลยค่ะยกได้เลยถ้าแบบน้ำไม่มีดินอย่างนี้แล้วยกไปต้มได้เลยค่ะเดี๋ยวไปต้มกันเลยค่ะ นี่ค่ะใส่น้ำให้ท่วมๆนะคะให้ท่วมถั่วของเราแล้วก็เวลาต้มนะคะเปิดไฟแรงหรือไฟค่อนข้างกลางก็ได้ค่ะต้มสักประมาณ20นาทีแล้วก็ตอนต้มใส่เกลือไปสักประมาณครึ่งช้อนชาก็พอค่ะไม่ต้องใส่เยอะเพราะเดี๋ยวมันเค็มนะคะดูปริมาณถั่วเลยค่ะว่าถั่วเรามีเยอะแค่ไหนนะคะแล้วก็ใส่ไว้ต้มไปเลยสัก20นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะปิดฝาได้เลยนะคะ อันนี้เราต้มมาสักประมาณ20นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามันแตกหรือยังนะคะ นี่มันจะเริ่มแตกแบบนี้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าแตกยังไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ยังใช้ไม่ได้จะต้องต่อไปอีกสักประมาณสัก 5-7 นาทีค่ะเดี๋ยวเรามา ถึงยกลงได้เพราะว่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวปอกให้ดูว่าเนื้อมันจะยังคงแข็งอยู่นะคะถ้ายังแตกแบบว่าแค่แตก ปกติเวลาถ้าต้มแล้วสุกแล้วเนี่ยมันจะเปลือกมันจะต้องอ้าออกมาเลยค่ะเนื้อจะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวเราปล่อยไว้ทิ้งทีนี้ถ้าตอนที่เราอันนี้ค่ะเราชิมดูเลยว่ารสมันเริ่มกรอบแล้วเค็มหรือยังถ้าแบบว่าเกลือได้แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องเติมแต่เราเติมตอนแรกนะเติมแค่น้อยๆเพราะว่าถ้าเกิดมันเค็มมันแก้ยากแต่ถ้าอย่างเงี้ยค่ะเรายังสามารถใส่เกลือเพิ่มไปได้อีกนิดนึงให้ออกรสปลาแรมปลาแรมก็พอนะคะเมื่อกี้เราใส่ไปครึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้เราก็เติมไปอีกสักประมาณครึ่งหนึ่งค่ะไม่ต้องเปื่อยนะคะแค่กรอบๆค่ะนี่อีกสักประมาณสัก5นาทีเดี๋ยวยกขึ้นแล้วให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะแล้วก็ใช้ได้แล้วของดีภาคใต้เลยนะคะอร่อยๆค่ะถ้าเกิดเดี๋ยวนี้นะคะถ้าใครจะสั่งเนี่ยเขามีสั่งผ่าน Shopee ได้เลยนะคะคนใต้ต้มเป็นอยู่แล้วอันนี้เราอยากจะให้แชร์ให้เพื่อนๆภาคอื่นได้ดูว่าเผื่อแบบว่าอยากทานเราก็สามารถสั่งได้แล้วเดี๋ยวนี้มันมีแบบส่ง Delivery ทั่วไทยนะคะนี่ค่ะต้มต่อมาอีก5นาทีนะคะสุกแล้วค่ะเดี๋ยวยกขึ้นแล้วก็สะเด็ดน้ำมาเลยนะคะอย่าแช่น้ำมาอย่างนี้นะคะเพราะว่าถั่วเราจะ ตัวที่มันนี่มันจะชื้นค่ะแล้วมันก็จะไม่อร่อยมันจะแฉะเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายกปุ๊บกรองน้ำเอาน้ำออกเลยค่ะให้ถั่วแห้งๆทานอร่อยเลยค่ะเก็บไว้ทานได้นานหลายมื้อนะคะไปค่ะนี่ค่ะ ถั่วหรั่งนะคะนี่ค่ะเป็นเม็ดแบบนี้เลยร้อนๆอย่างนี้เลยค่ะ สามารถที่จะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะนี่ค่ะ ลองทำกันดูนะคะไม่ยากเลยค่ะต้มง่ายๆนะคะต้มให้อร่อยก็คือนี่ค่ะประมาณ25นาทีนะคะแล้วก็สะเด็ดน้ำเลยห้ามทิ้งไว้ให้แฉะเลยนะคะ นี่ค่ะนิ่มๆกรอบๆอร่อยเลยลองชิมกันดูนะคะเดี๋ยวนี้สั่งทาง Delivery ทาง Shopee อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ ถ้าชอบนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานิดนึงนะคะของดีภาคใต้ลองชิมเลยค่ะอันนี้ทำไม่ยากเลยนะคะลองทำกันดูค่ะขอบคุณมากนะคะวันนี้ที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ